นี่คือ ร้านกาแฟที่ผมจะพามาดูนะครับ ชื่อว่าร้านจิ๊บคอฟฟี่บาร์ เป็นร้านกาแฟเล็กๆนะครับ แต่ว่า คุณภาพและรสชาตินี่ จัดเต็มจัด จัดหนัก ไม่ห่วงเครื่องนะครับ ไม่ห่วงเครื่องห่วงของ ถ้าเป็นโกโก้ก็ เต็มเปี่ยมนะครับ เข้มข้น ฝีมือการชงนี่ก็เปิดร้านมาได้สี่ปีกว่าแล้ว ดูครับ สั่งได้ทั้ง ออนไลน์และ ออฟไลน์นะครับ บางทีลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็ แวะซื้อแวะชิม ร้านนั้นอยู่ที่จังหวัดสกลนคร อยู่หน้าร้านตัดผม Bom Bar Ber ออเดอร์นี้ก็เป็นออเดอร์ที่สั่งจากทาง ไลน์ แมน นะครับ เดี๋ยวก็จะมี ไรเดอร์นะครับ มา มารับออเดอร์ถึงหน้าร้าน บางทีฝนตก ลูกค้าก็ไม่ค่อยอยากออกจากบ้าน ก็สามารถที่จะสั่งทาง ไลน์ แมน ในแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าจะสั่งทางแอปพลิเคชัน Grab Food นะครับ บางคนก็ตัดผม แล้วก็เห็นกาแฟน่ากินก็ ซื้อแล้วก็เอาไปฝากลูกฝากเมีย ถ้ามีลูกเยอะก็ซื้อเยอะ ถ้ามีเมียเยอะก็ซื้อเยอะ ถ้ามีเมียน้อย ก็ซื้อน้อย อาจจะเฮ้ย นะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนู อ๋อ เมนู ชาไทยนะครับผม ดูดู เครื่องอัดนี่ก็คุณภาพนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าซื้อมาเครื่องละกี่หมื่นนะครับ แต่ว่าอัดออกมานี่ ได้แต่ รสชาติของ หัวของไอ ชาไทยล้วนๆเลยนะครับ นี่น้ำแข็งเราก็สั่งทุกวัน เป็นน้ำแข็งที่แบบมีแต่ก้อนที่มันเย็นเท่าเท่านั้นนะครับที่ เราสั่ง นี่ครับ เมนูโกโก้ก็จะราคา สามสิบห้า บาทนะครับ เมนูเย็น ถ้าเป็นเมนูปั่นก็จะอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับ ส่วนชาไทยก็จะอยู่ที่ราคา สามสิบห้า บาทเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเมนูเย็น แต่ถ้าเป็นเมนูปั่นก็จะเป็น สี่สิบ บาทนะครับ หรือว่าใครอยากจ่ายเยอะกว่านั้นก็จ่ายได้นะครับ ทางเราก็ไม่ปฏิเสธนะครับผมใครอยากสั่งหวานน้อย ก็จะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ เป็นหวาน อ่า ปกติหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็สามารถที่จะสั่งแม่ค้าได้ครับ แม่ค้าก็จะทำตามสั่งลูกค้า ตามทันก็ทันนะครับ ตามไม่ทันก็ไม่ได้กิน อะจื้ยครับ เมนูโกโก้นี่ ผมกินแล้วก็ติดใจครับ เพราะว่าบางทีโกโก้ก็อ่ามีประโยชน์เยอะนะครับ ประโยชน์ก็จะทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าครับ ทำให้อารมณ์ดี แบบความจำ ความจำดี คือแบบแก้โรคอัลไซเมอร์ได้นะครับ ผมก็ได้ยินเขาพูดมาอย่างนั้นนะครับ เมื่อวานกินข้าวกับอะไรวะเนี่ย เออ ไม่ใช่ นี่ครับ เมนูโกโก้เราก็จะมีฟองนมให้อยู่ข้างบนนะครับ โอ้ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ ร้านจิ๊บคอฟฟี่บาร์นะครับผม หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับ ศูนย์ เก้าห้าหกเจ็ดสองเก้าสามห้าหก นะครับ บางทีอยากกินนะก็โทรมาบางที เฮ้ย ร้านยังไม่เปิด อันนี้ก็ถามสอบถามได้ แต่ว่าทาง อ่า ไลน์แมน หรือว่า Grab Food นะครับ ของเราเปิดตอนเที่ยงนะครับ ปิด สามทุ่ม ทุกวัน ถ้าวันไหนเราหยุด เราก็จะ อ่า ปิดร้านทางออนไลน์นะครับ หรือว่ามาที่ร้านไม่เจอก็คือแสดงว่า เออ วันนั้นนะ ร้าน ร้านหยุดครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ร้านจิ๊บคอฟฟี่บาร์ สกลนครนะครับผม